สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My และในคลิปนี้เราก็อยู่กันกับรายการ Super Hero Story การเดินทางของเราซูเปอร์ฮีโร่กันนั่นเองนะครับ คลิปนี้ครับจะบอกว่าเป็นการเดินทางของฮีโร่ก็ไม่น่าจะใช่ซะทีเดียวนะครับ เพราะการเดินทางของเธอคนนี้ที่ผ่านมาถึงตรงนี้ ดูเหมือนว่าวิธีการเป็นฮีโร่ของเธอจะเปลี่ยนไปแล้วครับ เพราะเธอจะร้ายได้ยิ่งกว่าตัวร้ายคนไหนๆที่ผ่านมา Wanda Maximoff นั่นเอง ที่ได้กลายเป็น Scarlet Witch เต็มตัวไปแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชม part ที่มันผ่านมาของเธอคนนี้ ลิงก์ตัว i ทางด้านขวาบนนี้กดไปรับชมกันก่อนได้ครับ และก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็คำเตือนครับ คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์ Doctor Strange in the Multiverse of Madness สำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เข้าฉายมาเป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้ว ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ หลังจากที่จบเรื่องจบราวในเมืองเวสต์วิลล์ลงไป Wanda ได้แก้ไขทุกสิ่งให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม และเธอก็ได้กลายมาเป็นผู้ครอบครองตำราดาร์กโฮคนใหม่ เธอเลยปลีกวิเวกมาศึกษาตำรับตำราเล่มนี้เพียงลำพัง Wanda มาหลบอยู่ในกลางป่าหุบเขาแห่งหนึ่งครับ และเธอก็ได้ศึกษาคัมภีร์ดาร์กโฮเล่มนี้อย่างจริงจัง จนเธอได้ค้นพบว่าพหุจักรวาลนั้นมีอยู่จริง และ Wanda ก็ยังเห็นตัวเธอในมิติจักรวาลอื่นๆ มีความสุขกับลูกๆอีกด้วย ซึ่งมันสอดคล้องกับความฝันของเธอครับ ที่ในทุกๆคืน เธอจะฝันถึงลูกๆของเธอ เพราะความฝันคืออีกตัวตนหนึ่งของตัวเธอในจักรวาลอื่น Wanda เลยได้ศึกษาและค้นคว้าอย่างจริงจังในตำราดาร์กโฮจนรู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่พิเศษ เล่ร่อนไปในพหุจักรวาลต่างๆ อย่างไม่มีจุดหมาย และสิ่งมีชีวิตที่ว่านี้ยังมีตัวตนเดียวที่โดดไปจักรวาลนั้นจักรวาลนี้ ซึ่งนั่นก็คืออเมริกาชาเวสเด็กสาวที่ควบคุมพลังของตัวเองไม่ได้ Wanda ที่เห็นพลังดิบมหาศาลในตัวของเด็กคนนี้ และเธอยังโดดไปมาหลายสิบจักรวาล มันอาจสร้างความอันตรายให้กับพหุจักรวาลแบบไม่มีที่สิ้นสุดขึ้นมาได้ เธอเลยต้องการที่จะหยุดยั้ง แต่ด้วยจิตใจที่ถูกกัดกร่อนด้วยตำราดาร์กโฮ Wanda เลยคิดที่จะดึงพลังของเด็กคนนี้มาไว้กับตัว ไหนๆก็จะช่วย multiverse เอาไว้ทั้งทีแล้ว ขอเครดิตให้ตัวเองหน่อยละกัน เก็บพลังนี้เอาไว้กับตัว และเธอจะไปอยู่ในจักรวาลที่เธอสมหวัง มีลูกๆคู่แฝดอยู่กันพร้อมหน้า ซึ่งมันก็หมายความว่าเธอจะเข้าไปสวมสิทธิ์ Wanda อีกคนในจักรวาลนั้นนั่นเอง ดูเหมือนว่าความเป็นฮีโร่ในตัวของเธอจะดูน้อยกว่าความเป็นแม่ไปแล้วครับ แต่เธอก็ยังคงมีเมตตา และไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายใคร Wanda เลยได้ส่งอสูรริบบินครีเจอร์ไปจับตัวอเมริกาชาเวสในจักรวาลของ Defender Strange จอมเวทสูงสุดผู้ใช้มนต์ขาว อสูรริบบินจัดการ Sorcerer Supreme ของจักรวาลนี้ลงไปได้ครับทว่าอเมริกาชาเวสก็ได้หนีเข้าประตูมิติอีกครั้ง ตกมายังจักรวาลหลักที่ Wanda อาศัยอยู่ เธอจึงได้สั่งอสูรตาเดียวเจ้ากาแกนโทสไปจับตัวอเมริกามา แต่ก็ถูกพวกเดียวกันเล่นงานเข้าครับด็อกเตอร์สเตรนจ์และวองได้เข้ามาจัดการอสูรตาเดียวของ Wanda จนตายไป แน่นอนครับการที่ Wanda ได้สลักอักขระรูนคุณไสยแม่มดเอาไว้ยังไงจอมเวทแห่งคามาทัสจะต้องมาหาเธอแน่ Wanda จึงเตรียมต้อนรับเพื่อนเก่าด้วยการร่ายเวทมนต์บิดเบือนความเป็นจริงให้กับตัวเธอเองพร้อมกับปรับภูมิทัศน์รอบๆด้วยเพราะปัจจุบันนี้ดาร์คโฮมันไม่แค่กัดกินจิตใจของ Wanda แต่มันยังกัดกินสถานที่ที่เธออยู่ไปทั่วบริเวณพืชพันธุ์สัตว์น้อยใหญ่ต่างตายไปจนแห้งแล้งอย่างกับนรกไม่นานครับดร.สเตรนจ์ก็ได้เข้ามาหาและปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องพหุจักรวาล Wanda ตบตาแนบเนียนได้อยู่สักพักแต่เธอก็ดันโป๊แตกเองเผลอพูดชื่ออเมริกาออกไปทำให้เธอจึงเลิกเล่นละครตบตาและหันมาพูดคุยกันอย่างจริงจัง Wanda ได้เรียกดาร์คโฮออกมาครับซึ่งดร.สเตรนจ์ที่ได้เห็นแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากพอหมอได้บอกว่าหนังสือเล่มนี้มันชั่วช้าสามานมากและมันสามารถทำลายได้ทุกสิ่งทุกอย่างหากใครได้แตะต้องมันแต่ทว่า Wanda ก็ได้ปฏิเสธไปครับและตอบกลับมาว่าตำราเล่มนี้มันทำให้เห็นสัจธรรมต่างหากและเห็นความจริงว่าลูกๆของเธอที่อาศัยอยู่ใน multiverse ยังมีชีวิตอยู่ดีเธอสามารถใช้พลังของอเมริกาชาเวสเพื่อพาตัวของเธอเองไปหาพวกเขาได้แต่ดร.สเตรนจ์ก็ได้เตือน Wanda ว่าเธอได้เข้าไปยุ่งกับภาวะความเป็นจริงมากเกินไปแล้วและมันอันตรายมากๆซึ่งแน่นอนครับ Wanda ในตอนนี้ไม่ได้ฟังเสียงใครที่ไหนแล้วสิ่งที่คนอื่นๆทำมาก่อนหน้านี้ก็ใช่ว่าจะดีดร.สเตรนจ์ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอตรงนี้ก็มอบมณี Time Stone ให้กับธานอสหาทางชนะศึกครั้งนั้นอย่างลึกลับซับซ้อนซึ่งภายหลังผู้คนก็ยังเดือดร้อนจากการกระทำของพ่อหมอแต่ทว่าตัวเขากลับกลายได้เป็นวีรบุรุษมันดูไม่ค่อยยุติธรรมในมุมของ Wanda ครับเพราะถึงเวลาที่เธอจะทำบ้างกลับมาสั่งห้ามและหาว่าเป็นฆาตกร Wanda ยื่นคำขาดและขอให้ดร.สเตรนจ์มอบอเมริกาชาเวสมาให้กับเขาก่อนที่พระอาทิตย์ตกดินถ้าได้ตัวอเมริกาชาเวสมาแล้วเธอสัญญาเลยว่าดร.สเตรนจ์จะไม่เห็นเธออีกเลยเพราะปฏิบัติการครั้งนี้เธอจะช่วย multiverse เอาไว้โดยการจัดการกับสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนว่าจะมาจากนอก multiverse อย่างอเมริกาชาเวสนี่แล้วเธอก็จะรับค่าตอบแทนไปอยู่กับลูกๆของเธอในจักรวาลอื่นสวมรอยเป็น Wanda คนนั้นจากจักรวาลนั้นนั่นเองซึ่งมันเป็นค่าตอบแทนที่แสนจะน้อยนิดมากๆกับปฏิบัติการในครั้งนี้1 multiverse แลกเพียงแค่2ชีวิตเท่านั้นไม่เหมือนกับด็อกเตอร์สเตรนจ์ที่แลกด้วยคนครึ่งจักรวาลพอหมอที่เอ็นดูนางหนูครับก็เลยถามกลับไปว่าถ้าเขาปฏิเสธล่ะจะเกิดอะไรขึ้น Wanda ก็ตอบสั้นๆว่าคนที่จะไปไม่ใช่เธอแน่นอนครับแต่จะเป็นสกาเลตวิชที่จะมอบความบรรลัยให้ทุกหย่อมย่าหลังจากที่ Wanda ได้ประกาศศักดาเอาไว้แล้วเธอก็ปล่อยให้ด็อกเตอร์สเตรนจ์กลับไปที่คามาทัสแล้วเธอก็นับ1 ถึง 3ตามไปติดๆ Wanda ลอยตัวเข้ามาที่คามาทัสและพบว่าสถานที่แห่งนี้เตรียมพร้อมตั้งรับเต็มอัตราศึกแล้วพวกเขาไม่ยอมมอบอเมริกาให้ง่ายๆด็อกเตอร์สเตรนจ์ครับได้ขึ้นมาเจรจากับเธอและพยายามพูดด้วยการใช้เหตุผลกับ Wanda แน่นอนครับว่าวันนี้เธอจะไม่ยอมเสียสละอะไรอีกแล้วเพราะเธอเสียมันมามากพอแล้วอย่ามาพูดเรื่องวาทกรรมการเสียสละเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรกับเธอวิชั่นที่รักตายฟรีด้วยน้ำมือของเธอก็เป็นเพราะพ่อหมอนี่แหละที่เลือกวิธีกู้โลกแบบนั้นครั้งนี้เธอจะไม่พลัดพรากกับลูกๆของเธอไปอีก Wanda ได้ขอให้ดร.สเตรนจ์ยอมเปิดทางมาซะดีๆเถอะพร้อมกับมอบข้อเสนอให้ดร.สเตรนจ์ไปอยู่ในภพภูมิที่สมหวังได้กลับไปคบกับคริสตินคนรักของเขาอีกครั้งแต่ดร.สเตรนจ์ก็ขอปฏิเสธครับและบอกกับ Wanda ไปว่าเราชาวคามาทัสขอยืนหยัดเพื่อปกป้องอเมริกาชาเวสเมื่อดีลนี้จบลงด้วยดีไม่ได้ Wanda ที่มาพร้อมกับวิชามารก็ได้เปิดฉากโจมตีอย่างไร้ปราณีครับพลังทำลายล้างของสกาเลตวิชแม่มดในตำนานรุนแรงมหาศาลมากๆเธอเข้าโจมตีอย่างหนักหน่วงและไร้ปราณีแม้คามาทัสจะป้องกันอย่างแน่นหนาแต่ในพริบตาเดียวเธอก็โจมตีคามาทัสจนแตกกระจุยหลังจากที่ Wanda โจมตีด่านหน้าเสร็จแล้วเธอก็ได้ตรงเข้าไปและได้เจอกับด็อกเตอร์สเตรนจ์ที่ยืนขวางอยู่ตรงนั้น Wanda มุ่งหน้ามุ่งมั่นจนทำให้เธอเดินเข้ามาติดกับดักส่งเธอเข้าไปยังมิติกระจกโดยความตกใจจากมิติที่ไม่เคยพบเจอครับเธอพยายามทำความเข้าใจมิติเงาสะท้อนแห่งนี้และได้กลับมาเปิดฉากโจมตีจนหลุดออกมาจากสถานที่แห่งนั้นได้ Wanda ไล่ตอนศัตรูไปจนสุดทางครับเธอยังคงมีเมตตาโดยการอัญเชิญคัมภีร์ดาร์คโฮออกมาให้ทุกคนได้เห็น Wanda ยังคงอยากจะทำให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมเธอถึงต้องการพลังของอเมริกาชาเวสเพราะว่ามันจะทำให้เธอไปหาลูกๆได้และพลังนี้ยังจะการันตีอีกว่าเมื่อลูกๆของเธอเจ็บป่วยถ้ามิตินั้นไม่สามารถรักษาลูกของเธอได้เธอก็จะสามารถเปิดประตูมิติพาลูกๆของเธอไปรักษาในมิติอื่นได้เธอได้พูดถึงความในใจของเธอที่เป็นอยู่ครับมันเจ็บปวดและทรมานมากนะเพราะว่าทุกคืนเธอฝันได้อยู่กับลูกๆอย่างมีความสุขแต่ทุกๆเช้าเธอกลับตื่นมาพร้อมกับฝันร้ายและใช้ชีวิตอย่างอ้างว้างเพียงลำพังแต่ดร.สเตรนจ์ก็ไม่ยอมฟังครับตรรกะของ Wanda มันเพี้ยนหนักไปใหญ่แล้ว Wanda ไม่ยอม move on จากอะไรเลยพ่อหมอจึงเปิดฉากโจมตีก่อนที่จะโดนสวนกลับอย่างไร้ปราณีไม่มีใครสู้สกาเลตวิชได้ครับเธอตบทั้งจอมเวทสูงสุดและวีรบุรุษจอมเวทลงไปกองกับพื้นได้อย่างง่ายดายก่อนที่จะจับตัวอเมริกาชาเวสดูดเอาพลังของเธอมาเด็กสาวหมดสติและตกใจกลัวครับเลยได้เปิดประตูมิติขึ้นมาอีกครั้งด็อกเตอร์สเตรนจ์ที่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยได้โดดเข้าไปช่วยอเมริกาขวาง Wanda เอาไว้เลยทำให้ทั้งคู่หลุดเข้าไปในมิติอื่นเมื่อทั้งสองไปแล้ว Wanda ก็ยังไม่ยอมเลิกตามง่ายๆเธอจับว่องเอาไว้ก่อนที่จะเข้าสู่การบริกรรมคาถาใช้มนต์สิงฝันจากหน้าตำราดาร์คโฮเข้าไปควบคุมอีกตัวตนของเธอในจักรวาลอื่นเพื่อตามเช็ดตามล้างด็อกเตอร์สเตรนจ์และดูดเอาพลังของอเมริกาชาเวสให้ได้เธอได้ร่ายคาถาสำเร็จครับและเข้าสู่การสิงฝันตรงมาที่มิติ 838 Wanda ในโลกแห่งนี้เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีความสุขมากครับลูกๆของเธอกำลังอยู่ในวัยน่ารักเลยทีเดียวทอมมี่และบิลลี่ได้อ้อนวอนให้ Wanda ฟังเพลงที่ทั้งคู่จะร้องเพราะไอ้สองคู่แฝดนี้มันกำลังจะตีเนียนร้องเพลงขอกินไอติมจากแม่แต่ทว่ามันทำให้ Wanda ที่กำลังสิงฝันเข้ามาอยู่นี้รู้สึกอิ่มเอมเป็นอย่างมากนี่แหละครับคือสิ่งที่เธอต้องการเธอไม่ได้อยากจะมีอะไรไปมากกว่านี้เลยเธอขอแบบนี้ขอแค่ได้อยู่กับลูกๆแต่ขณะที่เธอกำลังจะมีความสุขครับพิธีกรรมการสิงฝันของเธอก็ถูกหยุดชะงักลงจอมเวทนามว่าซาร่าอาสาเข้ามาพลีชีพตรงเข้ามาทำลายดาร์คโฮจนได้สำเร็จ Wanda หลุดจากการเชื่อมต่อทันทีพอกลับมายังร่างของตัวเองเธอก็โกรธมากครับบันดาลโทสะเข้าใส่วอง Wanda เล่นตบซะไม่เกรงใจมหาจอมเวทสูงสุดที่มีคนเคารพก้มหัวให้ทั่วโลกเลยเธอได้ถามถึงดาร์คโฮจากวองครับว่านายต้องรู้อะไรดีๆบ้างแหละเป็นถึงจอมเวทสูงสุดซะขนาดนี้แต่วองก็ได้ปฏิเสธไปครับบอกว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นอะไร Wanda เลยได้กำจัดจุดอ่อนของมหาจอมเวทสูงสุดเขาจับลินทาจอมเวทหน้าวัวและพ่อมดอีก 2-3 คนขึ้นมาเตรียมที่จะเผาทิ้งวองที่เห็นว่า Wanda เอาจริงแน่เขาจึงบอกในสิ่งที่เขารู้ว่าตำราดาร์คโฮมันเป็นเพียงแค่เล่มสำเนาที่ถูกคัดมาจากต้นกำเนิดณเขาวันเดอร์กอร์ซึ่ง Wanda เองครับก็ดูเหมือนว่าจะเคยได้ยินสถานที่แห่งนี้มาก่อนและหลังจากนั้น Wanda ก็สั่งให้วองเปิดประตูมิติและพาเธอไปที่นั่น Wanda และวองได้ตรงมายังหุบเขาวันเดอร์กอร์ที่ปกคลุมไปด้วยหิมะครับเธอมองเห็นปราสาทดาร์คโฮที่ตั้งอยู่ณยอดเขาแห่งนี้เธอจึงได้ถามวองว่าทำไมไม่เปิดประตูมิติเข้าไปข้างในเลยมหาจอมเวทสูงสุดเลยได้บอกว่าเวทมนต์ของพวกเขานั้นมาไกลได้เพียงเท่านี้เพราะที่นั่นถูกปกคลุมไปด้วยเวทมนต์ดำมืดที่เข้าถึงได้ยากหลังจากนั้น Wanda จึงได้ใช้พลังของเธอบินเข้าไปโดยที่พาว่องไปด้วยเมื่อพวกเขามาถึงปราสาทแห่งนี้ว่องก็เริ่มอธิบายถึงคาถาที่ถูกสลักเอาไว้ในสถานที่แห่งนี้ซึ่งคนที่ทำเอาไว้ก็คือจอมมารนามว่าคชอนผู้ซึ่งเป็นคนเขียนดาร์คโฮขึ้นมาและสลักมันไว้ณหุบเขาแห่งนี้และไม่นานครับอัศวินผู้พิทักษ์วันเดอร์กอร์ที่ซุ่มมองดูอยู่ก็ได้เดินออกมา Wanda และว่องเตรียมพร้อมที่จะสู้กับพวกมันครับแต่ทว่าพวกมันกลับเดินเข้ามาและคุกเข่าต่อหน้า Wanda มองดูอย่างสับสนเธอเลยเหลือบไปเห็นรูปปั้นสกาเลตวิชที่อยู่ด้านหลังของเธอมันทำให้เธอรู้ว่านี่คือบัลลังก์ของเธอมาตั้งแต่ไหนแต่ไรและที่นี่ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเธอนั่นเองว่องโกรธมากครับที่ไม่สามารถเข้าใจ Wanda ได้เลยเขาได้ตั้งคำถามกลับไปว่าการที่ได้รู้ว่าในโลกอีกฝั่งตรงข้ามตัวตนของเรามีความสุขดีอยู่แล้วมันไม่เพียงพออีกหรอ Wanda ตอบทันทีครับว่าไม่ใช่อยู่ว่าเป็นตัวเธอในโลกนั้นแต่ความรู้สึกของ Wanda ที่ยืนอยู่ตรงนี้มันไม่เคยมีแบบนั้นไงเธอต้องการมันว่องยังไม่เข้าใจหรือยังไง ซึ่งมาถึงขั้นนี้แล้ว Wanda ไม่มีทางที่จะหันหลังกลับอย่างแน่นอน แล้ว Wanda ที่รู้สึกว่าจอมเวทสูงสุดหมดประโยชน์แล้ว เธอจึงได้โยนเขาลงไปจากเขาวันเดอร์กอร์หลังจากนั้น Wanda ก็เข้าสู่พิธีบริกรรมคาถาอีกครั้ง ใช้มนต์สิงฝันอีกรอบ เธอกลับไปที่ Earth 838 อีกครั้งครับ เขาสิงตัวเองออกจากเวสต์วิลบินไกลตรงไปที่อิลูมินาติ Headquarter ในนิวยอร์กซิตี้เมื่อมาถึงครับ Wanda ก็ได้เปิดฉากโจมตีอัลตรอนเซนทรีที่เป็นหน่วยอารักขาในองค์กรแห่งนี้ทันที ต้องบอกเลยนะครับว่าอัลตรอนเซนทรีในจักรวาลแห่งนี้กลายเป็นหุ่นกระป๋องไปเลยทีเดียว เมื่อต้องเจอกับสกาเลตวิช Wanda ฝ่าทะลุเข้ามาข้างในห้อง ซึ่งอเมริกาชาเวสก็ถูกจับตัวไว้อยู่ข้างหน้าเธอ แต่ทว่ากลุ่มอิลูมินาติก็ได้ตราหน้าเข้ามาต้อนรับเธอ และขับไล่ Wanda ให้กลับไปซะ กัปตันคาร์เตอร์ แบ็กโบลต์ มิสเตอร์แฟนแทสติก และกัปตันมาเวล ในจักรวาลแห่งนี้ได้ยืนขวาง Wanda เอาไว้ครับ Wanda ไม่รู้จักใครสักคน และไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นจะตายในจักรวาลแห่งนี้ เธอจึงเปิดฉากปิดปากและระเบิดสมองแบ็กทากาบุตกรลงไป ตามด้วยทำให้มิสเตอร์แฟนแทสติกให้กลายเป็นเส้นสปาเกตตี้ แล้วก็ลงแอปเป๋าตังจ่ายคนละครึ่งให้กับกัปตันคาร์เตอร์ ก่อนที่จะปิดฉากถล่มรูปปั้นยักษ์ลงมาทับกัปตันมาเวล ดูเหมือนว่าจะเป็นการจบไฟลงไปอย่างรวดเร็ว ทว่าวานด้าก็เจ็บหนักเอาการอยู่เหมือนกันครับ หลังจากผ่านด่านมหาโหดมาได้แล้ว เธอก็ได้ตรงเข้ามาหาอเมริกาชาเวสและกำลังจะฆ่าคริสตินทิ้ง ศาสตราจารย์ X ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา และได้ตรงเข้าไปในจิตของ Wanda ทันที เพื่อที่จะดึงเอา Wanda อีกคนออกมา ซึ่งมันก็ไม่ทันครับสกาเลตวิชตาม Professor X เข้ามาในจิตใต้สำนึกจนทัน และได้หักคอทิ้งทันที หลังจากนั้น Wanda ก็ได้ไล่ตามอเมริกาคริสตินและด็อกเตอร์สเตรนจ์ที่กำลังหนีลงท่อระบายน้ำ Wanda ถูกด็อกเตอร์สเตรนจ์สกัดเอาไว้ได้ และพวกเขาก็ได้หนีลงไปในช่องว่างระหว่าง2จักรวาลครับ แต่ก็ไม่ปิดประตูทางเข้าเอาไว้ซะอย่างนั้น งงใจอยู่เหมือนกันครับ Wanda เลยได้ตามมาได้ เข้ามาหาพวกเขาในสถานที่แห่งนี้อย่างง่ายดายจิกผมอเมริกาเข้ามา และเข้าควบคุมพลังของเธอ ส่งด็อกเตอร์สเตรนจ์และคริสตินไปยังจักรวาลอื่น ส่วน Wanda ก็โยนอเมริกากลับมายังจักรวาลหลักที่เธออยู่ Wanda กลับมาเข้าร่างเดิมของเธอครับ และได้โยนอเมริกาขึ้นไปไว้บนแท่นบูชายัญ เพื่อที่จะดูดเอาพลังของเด็กสาวมาเป็นของตัวเองทว่าไม่นานครับ ในระหว่างที่ Wanda เริ่มบริกรรมคาถาด็อกเตอร์สเตรนจ์ที่สิงฝันเข้าศพตัวเองก็ได้ตรงเข้ามาขัดขวาง ด้วยเหล่าลูกสมุนวิญญาณต้องสาปก่อนที่จอมเวทสูงสุดจะเข้ามาช่วยอีกแรง Wanda ถูกกักขังเอาไว้ครับ ซึ่งไม่นานนักเธอก็หลุดออกมาได้ แต่เธอก็ยังต้องเจอกับอเมริกาชาเวสที่หลุดออกมาจากการพันธนาการ เด็กสาวที่ถูกปลุกใจได้ตรงเข้ามาซัด Wanda จนเห็นดวงดาวไปเลยทีเดียว สักพักครับ Wanda ก็รับหมัดและสวนกลับไปได้ แต่อเมริกาก็ออกอุบายได้อย่างแนบเนียน เปิดประตูพา Wanda ไปสู้ต่อหน้าลูกๆคู่แฝดเอาสิโชว์ความโหดเหี้ยมของเธอออกมาให้หมด เหมือนที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ทำให้ลูกๆคู่แฝดของ Wanda ได้เห็น ว่าเธอคนนี้ร้ายได้แค่ไหน Wanda โกรธแบบสุดขีด ทอมมี่และบิลลี่ที่เห็นเธอก็ต่างวิ่งหนี ในขณะที่ Wanda 838 วิ่งลงบันไดมาเพื่อปกป้องลูกชายของเธอ Wanda 616 ก็ได้ใช้พลังโยน Wanda 838 กระเด็นออกไปไกลครับ ทอมมี่และบิลลี่พยายามที่จะช่วยแม่ของพวกเขาปาข้าวของใส่นาง Wanda ใจร้าย เธอได้สั่งให้เด็กๆทั้งสองหยุดครับ แต่ทว่าบิลลี่และทอมมี่ก็ยังไม่ยอมหยุดสักที เธอจึงได้ตะคอกใส่อย่างรุนแรง จนทำให้สองคู่แฝดตกใจกลัว และหลบไปอยู่ข้างบันได เมื่อเห็นความกลัวของลูกๆคู่แฝดครับ 616 Wanda เลยได้ตรงเข้ามา แล้วก็บอกว่าแม่ขอโทษ เธอไม่มีวันที่จะทำร้ายพวกเขา และเธอเองก็ไม่ใช่ปีศาจ แน่นอนครับว่าสถานที่แห่งนี้ Wanda คนนี้นั้นร้ายสุดไม่มีใครเกินแล้ว เธอเริ่มเห็นความกลัวจากบิลลี่และทอมมี่ครับ Wanda ถอยออกมาอย่างเศร้าเสียใจ และได้คุกเข่าลงกับพื้นตรงนั้น เธอเสียใจครับ และได้ตระหนักแล้วว่าสิ่งที่เธอทำนั้นมันไม่ถูกต้อง ดาร์คโฮมันทำให้เธอต้องกลายเป็นแบบนี้ Wanda 838 เลยได้ตรงเข้ามา และบอกกับ Wanda 616 ว่าลูกๆของเธอในจักรวาลแห่งนี้จะได้รับความอบอุ่น และความรักอย่างเต็มที่เป็นอย่างดี เท่านั้นแหละครับ Wanda สะอื้นขึ้นมาหนักเลยทีเดียว ก่อนที่อเมริกาชาเวสจะปิดประตูมิตินี้ลงไป กลับมายังจักรวาลหลัก ถึงตอนนี้ครับ Wanda รู้ซึ้งถึงคำเตือนของทุกคนแล้วว่าดาร์คโฮมันกัดกินจิตใจของเธอจริงๆ เธอเลยตัดสินใจที่จะจบมันไว้เพียงเท่านี้ จะไม่มีใครได้ใช้ดาร์คโฮอีก ไม่ว่าจักรวาลไหนๆ Wanda ได้ถล่มยอดเขาวันโดกอลงมาครับ และได้ทำลายตำราดาร์คโฮในทุกๆจักรวาล ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเธอทำได้ยังไง แต่การจากไปของเธอในครั้งนี้ก็ยังคงทิ้งปริศนาเอาไว้ Wanda จะเป็นตายร้ายดียังไง เธอยังอยู่ไหม และเธอไปอยู่ที่ไหนนั่นเองครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเดินทางของ Wanda ใน part ที่ 4 ต้องบอกเลยว่า part นี้นางเป็นแม่มารเต็มที่มากๆ character ของเธอยังคงชัดเจนไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ เธอเป็นคนค่อนข้างที่จะ move on ได้ยาก ยิ่งได้ดาร์คโฮเข้ามาเสริม ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ว่าเธอเป็นยังไงได้ขนาดไหน ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ชมใน part ที่ผ่านมาของเธอคนนี้ ผมได้รวมคลิปสรุป 3 part เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว หากเพื่อนๆอยากกลับไปทบทวน เดี๋ยวผมวางเอาไว้ในลิงก์ตัว i ทางด้านขวาบนนี้ กดไปรับชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงไปแล้ว ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ